โอ้แอบได้ยินที่ไม่มีให้กำลังใจกันบ้างเลยเหรอ ให้พลังให้เขาแบบมีกำลังใจทำงานบ้างอ่ะ มีบ้างไหม
ให้ทำไมอาจารย์เขาก็ทำงานปกติ
โอ้โห ดูซินี่เขาบอกเขาหมด passion เขาไม่อยากทำงานที่นี่อยู่แล้ว ขืนเป็นอย่างนี้ต่อไปนะ เราอาจจะไม่มีทีมงานเขาหมดแรงหมดพลังทำงานหมดแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงเนาะต้องจูงใจทีมงานบ้างเนาะซึ่งการสร้างแรงจูงใจเนี่ยนะ มีอยู่ด้วยกัน 1 2 ประเภท
อ๋อ
คือแรงจูงใจอย่างแรกนะแรงจูงใจภายนอกกับแรงจูงใจภายใน แรงจูงใจภายนอกคือ basic เนาะมาทำงานต้องมีเงินเดือน ได้สวัสดิการผลตอบแทน อย่างที่ 2 คือเรียกว่าแรงจูงใจภายใน
ครับ
ซึ่งจะมีอยู่ 3 ตัวนะเรียกย่อๆ MAP ก็ได้ MAP M เริ่มมาจาก
อ๋อ
mastery
ครับ
ต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาแบบมีความสามารถ อย่างที่ 2 คือ autonomy
ครับ
เขาเก่งเขามีความสามารถแล้วเนี่ยต้องให้อิสระเขาบ้าง และสุดท้าย P คือ purpose เขารู้ว่าเขาตื่นมาทำงานเพื่ออะไรนะมันจะดีไหมถ้าตื่นมาแล้วรู้ว่าแบบมาทำอะไร มาแล้วมีประโยชน์กับใครยังไงบ้าง มีประโยชน์กับองค์กรกับสังคม เฮ้ยมันก็มีแรงจูงใจมากยิ่งขึ้นนะครับ